พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต พระโมคคัลลานะเมื่อบำเพ็ญเพียรอยู่ณบ้านกาลวาลมุตตคามนั้นได้นั่งโงกง่วงอยู่ พระพุทธเจ้าได้ทรงทราบก็ได้เสด็จไปประทานพระโอวาท วิธีแก้ง่วงทั้ง8ข้อนี้ตรัสสอนเป็นวิธีแก้เพื่อเลือกใช้ข้อใดข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งไม่สำเร็จก็ให้ใช้ข้อ2เป็นต้น จนในที่สุดเมื่อไม่สำเร็จก็ต้องนอนทันที เมื่อประทานวิธีแก้ง่วงดังนี้แล้วก็ได้ตรัสพระโอวาทอีก3ข้อคือ 1. ไม่ควรชูงวงเข้าสกุล หมายความว่าไม่ควรตั้งมานะว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ที่เขาต้องนับถือเขาจะต้องต้อนรับเข้าไปสู่ประตู เพราะถ้าหากว่าคนในสกุลเขามีงานมาก เขาไม่ได้ใส่ใจถึง ก็จะให้เกิดเก้อเขินคิดไปในทางต่างๆ เกิดความฟุ้งซ่าน จิตเลยไม่สำรวม ก็จะห่างจากสมาธิ 2. ไม่พูดคำที่เป็นเหตุโต้เถียงกัน คือผิดกัน เพราะจะต้องพูดมาก ทำให้ฟุ้งซ่าน ทำให้จิตไม่สำรวม ซึ่งทำให้ห่างจากสมาธิได้เช่นเดียวกัน และ 3. ได้ตรัสว่าพระองค์ทรงติการคลุกคลี แต่ว่าไม่ใช่ติไปทุกอย่าง สรรเสริญก็มี คือทรงติไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยหมู่ชน แต่ว่าทรงสรรเสริญการคลุกคลีด้วยเสนาสนะอันสงัด คืออยู่ในที่นอนที่นั่งอันสงัด พระโมคคัลลานะได้กราบทูลถามว่าด้วยข้อปฏิบัติเท่าไหร่ ภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้น้อมไปในธรรมะเป็นที่สิ้นตัณหาสำเร็จถึงที่สุด เกษมจากโยคะ คือกิเลสที่เป็นเครื่องประกอบจิตไว้ถึงที่สุด เป็นพรหมจารีถึงที่สุด ถึงสุดทางกันจริงๆ เป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งเทพและมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบโดยความว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อได้สดับว่าธรรมะทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นก็พิจารณาให้ทราบชัดลักษณะของธรรมะทั้งปวงนั้น กำหนดธรรมะทั้งปวงนั้นว่าไม่ควรยึดมั่นอย่างไร เมื่อเสวยเวทนาคือสุขทุกข์หรือไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้พิจารณาเห็นด้วยปัญญาที่ประกอบด้วยความหน่ายความดับและความสลัดคืนไม่ยึดมั่นไม่สะดุ้งจึงเป็นผู้ดับกิเลสเฉพาะตัวแล้วจึงเป็นผู้รู้ว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว พระโมคคัลลานะเมื่อได้สดับพระพุทธานุสาสนีแล้วได้ปฏิบัติก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้น นางสารีพรามณีบวชแล้วได้กึ่งเดือนได้ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไปบนเขาคิชกูฏแขวงกรุงราชคฤห์ในวันนั้น พระพุทธเจ้าได้ประทับที่ถ้ำชื่อว่าสุกรคาตาในเขาคิชกูฏนั้น มีปริพาชกผู้หนึ่งชื่อทีคณะขะซึ่งเป็นอัคคิเวสนะโคตระได้เข้าไปยืนเฝ้าท่านพระสารีบุตรได้นั่งอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์และถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่ ปริพาชกนั้นได้ทูลถามถึงทิฏฐิคือความเห็นของตนว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ตน ตนไม่ชอบใจหมดทุกสิ่ง พระพุทธเจ้าได้ตรัสโดยใจความว่าถ้าอย่างนั้นทิฏฐิคือความเห็นเช่นนั้นก็ไม่ควรแก่ปริพาชกนั้น ปริพาชกนั้นก็ไม่ชอบทิฏฐินั้นเหมือนกัน
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับวันนี้เรายืนอยู่บริเวณลานกว้างด้านหน้าหอไอเฟลนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางจุดสำคัญของการท่องเที่ยวของกรุงปารีสครับ วันนี้เราได้เดินทางมาบันทึกนะครับรายการในช่วง มาร่วมงานบุญงานใหญ่2งานด้วยกันครับงานแรกคืองานกฐินนะครับของวัดพระเชตุพนปารีสและอีกงานหนึ่งก็คือการ ได้มาประดิษฐานสมโภชพระพุทธรูปหินหยกขาวที่อัญเชิญมาจากที่ wat praram9 กาญจนาภิเษกที่วัดพุทธาราม ประเทศเบลเยียมครับวันนี้ได้เดินทางมากับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดมนะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามท่านอาจารย์เจ้าคุณสุพลนะครับวันนี้เราไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระงานนมัสการครับท่านครับ
เจริญพร
อากาศดีครับวันนี้
โอ้แน่นอน
โอ้โหแดดไม่แรงนะครับฝนไม่ตก
อือฮึ อ่า
วันนี้เป็นวันเสาร์ครับ
อ่า
ผู้คนก็โอ้โหคนที่นี่ก็ออกมาออกกำลังกายวิ่งนะฮะไม่ต้องทำงานนะครับ
ครับ อ่า
นักท่องเที่ยวก็มีลูกหลานก็มาเที่ยวกับครอบครัวนะครับ
ฮะ
เมื่อสักครู่ก็เจอกรุ๊ปของคนไทย
ใช่ใช่
เป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสให้คนไทยอยู่ที่นี่
อ่าฮะ
ก็ได้ถวายความรู้เรื่องภาษาฝรั่งเศสให้กับพระธรรมทูตเรา
อืม อืม
ที่มาจำพรรษาที่นี่นะครับ
ถูกต้อง
เห็นคนยิ้มแย้มมีความสุข
อ่าฮะ
อยากจะนมัสการเรียนถามนะครับ เราทำยังไงครับ แหมเราถึงจะรู้สึกว่ามีความสุขจากข้างในแล้วออกมาข้างนอกได้ใช้หลักอะไรดีครับพระอาจารย์ครับ
โอ้ยหลักง่ายๆ
ครับ
คือ ถ้าหากว่าเรามีความทุกข์ใจทุกข์ไปทำไมแล้วทุกข์ได้อะไร
อืม ครับ
ทุกข์แล้วมันมีแต่ความเสียหายแล้วก็เลิกคิดซะเอามาคิดเรื่องดีๆมันก็มีความสุขแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าแค่เปลี่ยนจิตชีวิตก็เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน
เปลี่ยนจิต อ๋อยังไม่ถึงขนาดต้องถอดจิตนะครับ
ยัง
อ๋อยัง
ต้องให้โชเฟอร์ให้โชเฟอร์หรือว่าช่างภาพ
แค่เปลี่ยน อ๋อถอดก่อน อันนี้เปลี่ยนแค่วิธีคิดก่อน
<laughs> ถูกต้อง
โอเคแสดงว่าของอย่างเดียวกันมองไม่เหมือนกันก็ได้ผลต่างกันถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ของแบบเดียวกันเช่นวันนี้โอ้ฟ้าครึ้มถ้าเรามองว่าฟ้าครึ้มแล้วดีไม่ร้อนก็เป็นสุข
ถูกต้อง
แต่ถ้าเราบอกโอ้โหอยากได้แดดจัดๆจะได้เห็นแดดถ่ายภาพสวยๆเราจะไปย้ายเมฆย้ายพระอาทิตย์มันย้ายไม่ได้คิดอย่างนั้นก็เป็นทุกข์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการตั้งจิตที่ดีตั้งจิตที่เป็นบวกตั้งจิตให้ใส
ถูก
เป็นต้นทางของความสุขถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องไอ้ความคิดของคนนี่เขาเรียกว่ามโนกรรม
มโนกรรม
การกระทำด้วยการคิด
ครับ
คิดบวกก็เป็นบวกคิดลบก็เป็นลบ
ครับ
เราคิดในปัจจุบันโอ้สบายสบายอยู่ตรงนี้เดินเดี๋ยวนี้นั่งเดี๋ยวนี้ยืนเดี๋ยวนี้นี่แหละคืออยู่กับปัจจุบันหรือว่าหายใจเข้าก็รู้นี่โอ้ยสบายสบายอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แดดมันก็แดดไปร้อนก็ร้อนไปหรือว่ามืดก็มืดครึ้มไปมันก็เรื่องธรรมดาแต่เราจะไปปรุงแต่งมากถ้าปรุงแต่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าปรุงแต่งดีมันก็มีความสุขถ้าปรุงแต่งไม่ดีก็มีความทุกข์โอ้ยทำไมเมฆถึงมาบังหอไอเฟลเนาะ
ครับ อืม โอ้เนาะอยากจะเห็นยอดอยากจะเห็น
โอ้ยอยากเห็นยอดเห็นใสๆสวยๆมาปรากฏว่ามืดครึ้มอีกไม่
โอ้ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวก็มีเมฆมาบังอีกแล้วโอ
โอ้โฮครับ
้ เราปรุงแต่งไป
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของมัน
อืม
ใจของเราเนี่ยรู้ว่ามันเมฆบังก็เรื่องของเมฆหมอกบังก็เรื่องของหมอกพระอาทิตย์สาดมาก็เรื่องของพระอาทิตย์มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
เราปรุงแต่งไปแล้วความสุขอยู่ที่ไหนอยู่ที่การปรุงแต่งเป็น
อืม
ปรุงแต่งเป็นก็คือปรุงแต่งในแง่บวกมันก็มีความสุขแล้ว
ครับ อย่างนี้แสดงว่าพระอาจารย์จะพยายามจะพูดให้มองให้เห็นว่าคนเราเนี่ยอย่าไปปรุงแต่งมากพยายามรับรู้ปรับตัวแล้วก็เข้าใจยอมรับในธรรมชาติที่เกิดขึ้นยอมรับในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากกว่าที่จะไปบังคับธรรมชาติอันนั้นถูกไหมครับ
ปรุงแต่งใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
เมื่อคนพยายามจะไปบังคับไม่ให้ธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลง
อืม
หรือพยายามจะบังคับเหตุการณ์ต่างๆให้เป็นไปตามที่ใจเราต้องการ
อืมฮึ
เมื่อมันไม่เป็นตามที่ใจเราต้องการเราก็เป็นทุกข์ถูกไหมครับโอ้เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
ถูกต้อง
เราก็ไม่ควรที่จะไป ยึดมั่นถือมั่นนะฮะว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเราตลอดไปถูกไหมครับพระอาจารย์ครับแล้วหลักยังไงดีครับเพราะคนส่วนใหญ่อยากเขาเรียกว่าอะไรเอาแต่ใจตัวเองครับพระอาจารย์อยากให้ได้ดั่งใจอะครับแล้วทำไงเราถึงจะมีหลักธรรมที่จะทำให้ใจเรามันไม่ไปยึดติดตรงนั้นได้ครับ
อือฮึ อือฮึ อืม ก็เราไม่เข้าใจ
อืม
อันดับแรกต้องเข้าใจพระพุทธเจ้าก็สอนแล้วสัมมาทิฏฐิ
ครับผม
คือทำความเห็นให้มันถูกต้องหรือว่าทำความเข้าใจให้มันถูกต้อง
ครับ
เราจะบังคับอะไรได้บ้างในโลกนี้
อืม
แม้แต่ตัวเรายังบังคับตัวเองไม่ได้
อ้าวเขาบอกนี่มือเราเท้าเราผมเรา ปากเราหูเราจริงๆมันบังคับได้ไหมครับ
อ๋อได้ยกขึ้นยกลงเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
เอาบังคับให้อย่าเหี่ยวนะ
อืม
อย่าป่วยนะอย่า
อันนี้ลอกแล้วครับลอกแล้ว <laughs> อา
อันนี้ลอกแล้วเห็นไหม นี่นะตอนนี้ซีดแล้วก็ว่าอย่างนั้น้
ครับโอ จริงครับ
บังคับได้ไหมไม่ได้
อืมครับ
คือทำความเข้าใจมัน
อากาศเย็น
มันก็เป็นอย่างนี้ถ้าบังคับได้ป่านนี้ก็ไม่มีใครแก่สักคนละ
อืม ครับ อ๋อจริงครับทุกคนก็ต้องเหมือนเดิมตลอดเพราะไม่มีใครอยากแก่ใช่ไหมครับ
ตลอด ไม่มีใครอยากป่วย
ไม่มีใครอยากจะเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับก็ต้องแข็งแรงตลอด
ถูกต้อง
ซึ่งมันก็บังคับไม่ได้
ทุกคนก็ต้องมีสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้
ครับ
ทำไมมาวิ่งออกกำลังกายทำไมมาเดินก็ต้องการให้แข็งแรงเดินมากๆก็ไม่ดีอีกเดินน้อยก็ไม่ดีอีก
อืม ครับ อืม ครับ
เขาจึงมีความพอดีไง
อืมครับอย่างนี้แสดงว่า สิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องไปยึดติด
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ต้องไปบังคับแต่ให้เราเข้าใจแล้วก็ให้เราเข้าใจในเรื่องของความพอดีใช่ไหมครับอย่างเช่นร่างกายจะแก่ไม่ใช่บอกว่าช่างมันแก่ไปกินไปเดี๋ยวก็ตายไม่ต้องดูแลสุขภาพไม่ใช่
ให้เข้าใจ ใช่ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ถูกต้องต้องดูแลอย่างที่พระอาจารย์บอกคือว่าเราต้องดูทางสายกลาง
ถูกต้อง อือฮึ
ถ้าจะรับประทานก็รับประทานแต่ของ
พอดีพอดีอืม
พอดีพอดีไม่ใช่อัดยัดเข้าไปจนท้องแตกท้องระเบิดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง น้อยไปก็ไม่ดีอีก
ควรจะต้องออกกำลังกายบ้างไม่ใช่รับประทานอย่างเดียวแล้วไม่สมดุลคือไม่ออกกำลังกายเลย
แน่นอน ถูกต้อง
มันก็ไม่ได้เผาผลาญใช่ไหมฮะกล้ามเนื้อก็ไม่เกิดถึงเวลาก็ไปสะสมเป็นไขมัน
ถูกต้อง อ่าฮะ
ก็ไปอุดตัน
ถูกต้อง
สุขภาพก็ไม่ดีหรือขี้เกียจนอนอย่างที่พระอาจารย์บอกก็ไม่ได้
นี่แหละ ไม่ได
โอ้
มั้นไม่เป็นไปตามความมีชีวิตอยู่
ครับ
คำว่าชีวิตนี่คือการเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวอ๋อครับครับ
ไม่ใช่อยู่นิ่ง ชีวิตคือการเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆอะไรที่
อืม
มีชีวิตชีวาคือมันเคลื่อนไหวอะไรนิ่งๆเหมือนมันของตาย
ครับ ครับครับอืม
เพราะฉะนั้นต้องมีการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวนี่เองทำให้รู้ว่าเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
เปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะไปคับให้มันคงที่คงที่คงที่อ้าวคุณคิดผิด
ครับ
ยิ่งคิดผิดมากเท่าไหร่คุณก็ทุกข์ใจมากเท่านั้นเพราะมันเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
อะไรบ้างไม่เปลี่ยนแปลงในโลกนี้
ไม่มี
นี่เข้าใจซาเข้าใจซา
อืมครับ อย่างเมื่อกี้อย่างเห็นชัดเลยเมื่อกี้เมฆมา
อืม อ่า
เมฆก็เคลื่อนไปบังแดดเดี๋ยวแดดก็มาเดี๋ยวแดดก็ไปใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ
อืม อืมอืม เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงที่หมุนอยู่ตลอด
มันหมุนเวียน
แม้กระทั่งในร่างกายเราเองก็มีเซลล์ที่ผลัดเปลี่ยนอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง อืม
หรือแม้กระทั่งเราบอกว่าหัวใจเราก็เต้นไม่คงที่ใช่ไหมครับเดี๋ยวก็เต้นช้าเต้นเร็วหายใจลึกหายใจสั้น
ถูกต้องอืม อ่าฮะ อ่าฮะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เกิดขึ้นตลอด
ถูกต้อง
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเฝ้าเห็นตรงทุกขณะที่มันเปลี่ยนแปลงตรงนั้นแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นตลอดนะครับ
อือฮึ ถูกต้อง
เมื่อไหร่ที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเข้าใจเราก็จะไม่เสียใจถูกไหมครับ
ถูกต้องเพราะว่าทุกอย่างมันมีการเคลื่อนไหว
ครับ
เราเห็นมันนิ่งๆดินน้ำอากาศพวกนี้มันนิ่งๆแต่มันไม่นิ่งหรอก
อืม อืม ครับ
แต่ที่เห็นนิ่งๆอย่างนี้ความจริงมันเคลื่อนไหวของมันแต่เราไม่มีสติปัญญาไปพิจารณาให้เห็น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำก็ไหลไปเครื่องบินก็ผ่านไปนกก็บินไป
อืมครับ
นี่คือการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแม้ในร่างกายของเราก็เคลื่อนไหวแต่เราไม่รู้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้อุ้ยเราแก่แล้วอุ้ยหนังเราเหี่ยวแล้วโอ้เล็บก็ยาวออกมาอีกอุ้ยทำยังไง
อืม อืม
เราก็รู้ว่ามันเล็บยาวมากก็ตัดออกซะเอาพอดีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
วันนั้นความคิดมากไปก็ไม่ดีคิดน้อยไปก็ไม่ดีวันนั้นกลับมาอยู่ที่ความพอดีให้มันได้
อืม
แล้วทำยังไงเอ้าก็ฝึกสิฝึกคิด ฝึกคำนวณว่าควรจะดียังไง การที่อย่างเราเดินเนี่ยเดินเดินไอ้มันเหนื่อยทำยังไงวะเอาคุณเดินแล้วเหนื่อยแล้วทำก็วิ่ง
อืม เดินไงให้พอดีครับ
เหนื่อยก็พัก
ครับ
เพราะนั้นง่วงก็นอนหิวก็กิน
ครับ
มันก็ทำอย่างเนี้ยคือการเคลื่อนไหว
ครับ
ไม่มีอะไรคงทนถาวรเราคิดอย่างนี้เพราะนั้นการยึดติดหรือการยึดมั่นบางสิ่งบางอย่าง
อืม ครับ
มันก็ไม่ได้ดังใจหรอก
ครับ
เพราะนั้นก็ต้องปล่อยมันไป
ครับ
อะไรที่คิดว่ามันเป็นของตัวเองมั่ง มันไม่มีเลยอ้าวแล้วไปยึดทำไมอ่ะอ้าว
อืม อืม
ยึดก็เพื่ออยากได้ยึดได้แล้วก็เป็นทุกข์อ่ะ แล้วก็เราคิดผิด
จริงๆพอได้ไปแล้วก็ไม่ใช่ของเราตลอดไปอีกใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่อะไรที่เป็นของเราตลอดไปอ่ะ
ไม่มีนะมานึกเอาช่างนี้แล้ว
แม้แต่ร่างกายของเรายังมันไม่ได้เลย
โอ้วันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปเอาอะไรไปก็ไม่ได้ที่ว่าเหมือนเป็นของเราเอาบัญชีเราก็เบิกไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
เงินเราถ้าเป็นชื่อเราแท้ๆแต่ก็อยู่ดีก็เบิกไม่ก็ผ่านมือไปเป็นของใครอีกก็ไม่รู้
ถูกต้อง
นี่ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นแต่เราไม่ได้ไปพิจารณาโอ้ครับ
อือฮึ ถูกต้อง วันถ้าหากเราพิจารณาได้อย่างนี้ก็อยู่อย่างโลกอยู่ในโลกจะมีความสุขเพราะฉะนั้นความสุขเกิดขึ้นจากการที่รู้จักคิดรู้จักพิจารณาว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลงนี่ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ถูกต้อง
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงค้นพบสิ่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทรงสอนแล้วก็เน้นย้ำว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ใช่
ระลึกรู้อยู่ตลอด
ถูกต้อง
มัดรวมลงมาที่ท่านเห็นก็คือในเรื่องของความมีสติและไม่ประมาทใช่ไหมครับ
อือฮึ
เพราะอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆว่าไอ้ชีวิตนี้เนี่ย จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
จะสิ้นลงไปวันไหน
อือฮึ
มันถ้าเกิดเราประมาทในชีวิตและเรามัวแต่ไปทำอะไรที่คิดว่าเนี่ยสะสมสิ่งของเงินทองต่างๆมากมายที่คิดว่ามันเป็นของเราใช่ไหมครับ
อือฮึ
แต่ถึงเวลามันเอาไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราก็ลงทุนผิดและก็เสียเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าลงทุนให้ถูกต้องลงทุนในสิ่งที่เป็นเรียกว่าอริยทรัพย์
ถูกต้อง อืม อือฮึ ถูกต้อง
ก็คือสิ่งที่ สามารถที่จะไปกับเราได้จริงๆนั่นเป็นอะไรครับอาจารย์อริยทรัพย์ที่เราลงทุนเราไปได้นะครับ
อือฮึ อริยทรัพย์ก็คือสิ่งใดที่ทำให้จิตของเราสกปรกหรือว่าสิ่งใดทำให้ร่างกายของเราสกปรกเราก็อย่าไปสะสมมัน
อืมครับ
เพราะว่ามันสะสมแล้วมันสกปรก
ครับครับ
สกปรกแล้วเป็นโรคภัยไข้เจ็บสะสมความหงุดหงิดมาทางจิตใจมันก็ทำให้เศร้า
ครับ ครับ
ทำให้กังวลทำให้เครียดแล้วมันจะดีเมื่อไหร่
ครับ
คืออำจัดมันออกไปก็ทำอริยทรัพย์แปลว่าห่างไกลจากสิ่งสกปรกทั้งหลาย
อืม ครับ
สกปรกทางกายก็ไม่ดีสกปรกทางใจก็ไม่ดี
อืม
เราห่างไกลมันแล้วก็ไปอยู่ในที่สะอาดพออยู่ในที่สะอาดโอ้ยมีความสุขอากาศก็ไม่มีมลพิษอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันมีความสุขเพราะฉะนั้นเราห่างไกลสิ่งสกปรกทั้งหลายไม่ว่าทางกายหรือทางใจ
อืม ครับ ครับ
อยู่ในที่สะอาดเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็มีความสุขแล้ว
อืมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราควรจะสะสมควรที่จะทำไม่ควรประมาทในการที่จะใช้ชีวิต
ใช่ อือฮึ
โดยที่ไม่ได้ ระลึกถึงหรือว่าสะสมสิ่งนี้ไว้เลยนะครับ
อือ
มันก็หมั่นทำให้ใจสะอาดตลอด
ถูกต้อง
ทำยังไงดีครับอาจารย์หมั่นทำให้ใจสะอาดตล้อด
โอ รู้ว่าสกปรกก่อน
ครับ
ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ถ้ารู้ว่าสกปรกเราก็สามารถเหมือนเรารู้ว่าร่างกายสกปรกเราก็ไปอาบน้ำ
อืมครับ
พออาบน้ำแล้วเป็นยังไงมันสะอาดมันเบาตัว
ครับ อื
ใจของเราก็เหมือนกันมันหงุดหงิดมันเบื่อมันเซ็งมันกังวลแล้วทำยังไงก็หายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้นี่คือทำความสะอาดใจละ
อืม อ๋อหายใจเข้าออกนี่ก็ทำความสะอาดใจได้แล้วเหรอครับอาจารย์
ใช่ฟอกจิตไงฟอกใจฟอก
อืม
ร่างกายของเราฟอกออกซิเจน
หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าเราหายใจออก
นี่คือไปฟอกความคิด
นี่ก็คือฟอกแล้ว
ฟอกความคิดของเรา
อ๋อครับครับ
ถ้าหากว่าหงุดหงิดโอ้เบื่อเซ็งนั่นคือคิดมาก
ครับ
แต่ถ้าหายใจเข้ารู้ออกรู้นี่คือฟอกจิต
ครับ
เอาสิ่งดีๆเข้าไปดีคืออะไรก็หายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้นี่คือฟอก
อืม ครับ
ฟอกแล้วเป็นไงอารมณ์ดีเกิดขึ้นเพราะว่าอารมณ์คืออาหารของใจ
อืม อ๋อครับแสดงว่าการฟอกตรงนี้ทำได้ตลอดสิครับอาจารย์เพราะว่าเราหายใจตลอดถูกไหมฮะแล้วเราก็ไม่ต้องไปพึ่งใครเลยเราสามารถที่จะพึ่งตัวเราเองได้แล้วก็การหายใจเข้าออกต้องบริกรรมอะไรไหมครับถึงจะต่อขณะที่ฟอก
ได้ตลอด ถูกต้อง พึ่งตัวเอง บริกรรมก็ได้หรือหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้คือให้มันรู้มันถ้าไม่รู้เนี่ยคือเหมือนเรานกก็หายใจแมวก็หายใจเป็ดก็หายใจมันไม่รู้แต่มันหายใจธรรมชาติ
ครับ อืม ครับครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้คนเราเนี่ย พอมาจับลมหายใจพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานาปานสติคือระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก
ครับครับ
แล้วมันได้อะไรได้สติ พอได้สติก็เตือนว่าหายใจรู้ไหมรู้หายใจออกรู้ไหมรู้นี่คือไม่กังวลไปเรื่องอดีตไม่กังวลไปเรื่องอนาคตเพราะอนาคตฟุ้งเฟ้ออดีตที่ผ่านมาแล้วก็อุ้ยมันเศร้ามันเสียใจมันความสุขทีนี้มาหายใจเข้าออกรู้นี่คือการฟอกอารมณ์ของเรา
อืม อืม โอ้เข้าใจแล้วครับเพราะฉะนั้น
มันก็มีความสุขที่
นี่แหละครับฟอกแบบนี้แหละครับนะฮะจะทำให้เราตื่นพ้น
ใช่
จากความทุกข์ได้
ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้ใจเรานั้นผ่องแผ้วแล้วก็ขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งสะอาดสดใสแล้วก็หลุดพ้นจากความทุกข์ได้นะครับโอ้โหสุดยอดครับ
ถูกต้อง ใช่
สั้นๆกระชับแต่เข้าใจนะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะเราหายใจอยู่ตลอดนะครับ ที่เห็นคนมีความสุขได้เพราะว่า มีอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ดีก็คืออาหารที่ดีของจิตใจอาหารที่ดีของจิตใจเกิดจากการขัดฟอกใจอย่างที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณบอกคือพุทโธพุทโธเข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้ไม่ต้องพึ่งใครทำเองได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับเราต้องมาเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วทุกคนทุกท่านก็จะมีความสุขเหมือนที่เราเห็นกันอยู่ในวันนี้ครับ <laughs> แม่เวลาหมดอย่างรวดเร็วครับ แต่รายการแผ่นดินธรรมยังอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ครับติดตามเทปต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นที่วัดพระเชตุพนปารีสบ้างครับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องขอนมัสการลาท่านอาจารย์ไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในเทปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บนที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับการให้ธรรมะเป็นทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ
เจริญพร
คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
มนุษย์ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยปิยะโสพล wat praram9 กาญจนาภิเษก การเกิดคือโอกาสแห่งการเรียนรู้ สวรรค์ให้เรามาเกิด เพื่อให้เรามีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาตนเองให้มากขึ้น คนที่มีโอกาสดี สติปัญญาดี สิ่งแวดล้อม สวรรค์ประทานพรให้แล้ว แต่เกียจคร้านไม่ยอมเรียนรู้อะไร ชีวิตเขาย่อมจะสูญเปล่า ต่อให้เขามีชีวิตยืนยาว ก็ไม่มีความหมายอะไรต่อโลก เราเรียนรู้เพื่ออะไร คำตอบธรรมดาคือ เรียนรู้เพื่อสร้างชีวิต ชีวิตประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยเศรษฐกิจและจิตใจ เศรษฐกิจและจิตใจเป็นเงื่อนไขสำคัญของการเรียนรู้ บางคนเศรษฐกิจดีแล้ว จิตใจกลับเศร้าหมอง บางคนจิตใจเบิกบานได้ แม้ในคราวเศรษฐกิจย่ำแย่ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน อบรมตนเองแต่เยาว์วัย โพต้นใหญ่เริ่มจากโพเมล็ดเล็กๆเท่าเมล็ดงา น้ำทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล เกิดจากแม่น้ำแต่ละสายไหลลงรวมกัน การเปลี่ยนแปลงโลกให้เปลี่ยนแปลงที่คน เปลี่ยนแปลงคนให้ปรับเปลี่ยนที่ความคิด จะเปลี่ยนแปลงความคิดได้ ต้องมีความสงบเย็นภายใน เพราะใจที่สงบเย็นมีพลังปรมาณูของจิต โลกดีเกิดจากลูกดี ลูกดีเกิดจากพ่อแม่ดี พ่อแม่ดีเกิดจากสิ่งแวดล้อมดี สิ่งแวดล้อมดีเกิดจากเรียนรู้ถูกผิด แล้วเลื่อนสรรร่วมกัน อะไรดีช่วยกันรักษาไว้ พัฒนาให้ยั่งยืน อะไรไม่ดีช่วยกันแก้ไข ไม่เอาเป็นแบบอย่าง การเรียนรู้จึงเป็นการศึกษาที่สำคัญของชีวิต เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดเวลาเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต สังคมมนุษย์ต่างกันสิ้นเชิงจากสังคมของสัตว์เดรัจฉาน ผลแห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันยาวนานของมนุษย์นี่เอง ได้ทำให้เกิดหลักคำสอนทางศาสนา ปรัชญาชีวิต ความเชื่อ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต ชุมชน เผ่าพันธุ์ เชื้อชาติ ความเป็นกลุ่มก้อน สมัครสมานสามัคคีในสังคมนั้นๆฉะนั้น ครอบครัวจึงเป็นจุดพลังปรมาณูของสังคมใหญ่ เปรียบเสมือนเม็ดโพเล็กๆ แต่เมื่อรดน้ำพรวนดินให้ดี ก็จะเจริญงอกงาม เป็นต้นโพต้นใหญ่ ให้ร่มเงาร่มเย็น ความรู้ทำให้มีวิชาดำรงชีพ จิตสำนึกและอุดมการณ์ทำให้เกิดวิชาดำรงชาติ ความรู้วิชาการเปรียบเสมือนรากฝอยที่ช่วยหาอาหารมาเลี้ยงลำต้น เหมือนคนทำงานเลี้ยงชีวิต หากความรู้ความสามารถดีก็เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย แต่วิชาดำรงชาติเผ่าพันธุ์ ดำรงชีพ เปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้ ต้องอาศัยการอบรมจากครอบครัว ต่อมาคือวิชาเสียสละเพื่อส่วนรวม การเสียสละเพื่อส่วนรวม คือการคืนกำไรให้แผ่นดิน คือการคืนภาษีแก่แผ่นดิน ที่เราอยู่อาศัย ทำมาหากิน จนกระทั่งเราและลูกหลานของเราอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เราเรียกวิชานี้ว่า วิชาดำรงชาติ คือช่วยกันรักษาชาติ บ้านเมือง ไว้ให้ลูกหลาน ได้อยู่ต่อไปในภายภาคหน้า นี่เป็นอุดมการณ์ที่ทุกคนบนแผ่นดิน จะต้องคิดคำนึงอย่างมาก ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า พลังแห่งการเรียนรู้ การฝึกอบรมเยาวชนของชาติ ที่เราเรียกว่าการศึกษา เป็นสิ่งเดียวที่จะดำรงรักษาประเทศชาติ และเผ่าพันธุ์ของเราไว้ได้
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อน ให้หลุดออกง่ายดาย โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักและผลไม้หลังจากล้าง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง 092-281-2919 ถึง 20 Line @TPIPL Lazada Shopee ลิมปิง Superstore Villa Market Foodland Home Pro ร้าน TPI New Normal ร้านตัวแทนจำหน่ายปูน TPI ทั่วประเทศ